สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปอแปะในวิชางานบ้านนั่นเองนะคะ วิชางานบ้านวันนี้คุณครูปอแปะจะมาสอนเกี่ยวกับการกวาดบ้านนั่นเองนะคะทำไมเราถึงกวาดบ้านคะ นักเรียนเคยกวาดบ้านกันบ้างหรือเปล่า การกวาดบ้านนะคะ เป็นงานบ้านที่ทำให้พื้นสะอาดปราศจากฝุ่นละออง มด แมลงสาบ หรือสัตว์อื่นๆนะคะ การกวาดพื้นบ้านของเราก็จะแตกต่างกันไป พื้นบ้านเรามาดูว่ามีกี่แบบ พื้นบ้านของเราก็จะมีแบบพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ แล้วก็พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบนะคะ สี่แบบเราก็จะใช้อุปกรณ์ในการกวาดแตกต่างกันไป เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรในการกวาดบ้านบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการกวาดขยะกันนะคะ นักเรียน โดยที่ครูซีนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะคะ กวาดขยะนำแรกครูซีนต้องกวาดออกมาจากมุมด้านในก่อนนะคะ เพื่อที่จะเพราะมันจะมีเศษขยะอยู่ตามมุมตามซอกต่างๆนะคะ ดูครูซีนไว้เลยค่ะ พรีเซนเตอร์เราหล่อไหมคะ
หล่อมากค่ะ
นี่นะคะการจับมุม
กวาดจากมุมก่อนนะคะเด็กๆ กวาดจากมุม นี่แล้วเอาไปรวมกันไว้นะคะ รวมกันไว้แล้วก็เราก็เอาที่ตักผงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้า ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ไว้ใช้สำหรับพื้นผิวที่เป็นอ่ะในบ้านเรือนนะคะ ส่วนอันนี้ไว้เวลาน้ำขังตามท่อระบายน้ำบนพื้นต่างๆนะคะ หรือว่าไว้ใช้บนบนบนพื้น ปูนซีเมนต์นะคะ อันนี้นะคะอันนี้ไม้กวาดทางมะพร้าวนี่ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ใช้ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เอากวาดต่อค่ะกวาดต่อ กวาดจากมุมออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ที่ตักผงอันนี้เขาเรียกที่ตักผงนะคะนักเรียนแต่บ้านเราจะเรียกว่าไม้โกยขยะนะคะ อันนี้ที่ตักผง นี่ยกอ่ากวาดแล้วก็ยกแบบนี้นะคะมันจะได้สะอาดสะอาดนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีทรายนะจ๊ะ
ขอบคุณขอบ
อันนี้นะคะเมื่อเราตักขยะมาจากกับที่ตักผงแล้วนะคะ เราก็นี่ใส่ลงไปในถังขยะนะคะ นี่ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าให้ดีนะคะ เราก็ต้องแยกขยะด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ
เอาละค่ะ อุปกรณ์กวาดบ้านนะคะ ก็มีไม่กี่อย่างก็คือหนึ่งเลยที่สำคัญ ไม้กวาดทาง ไม้กวาดดอกหญ้านั่นเองนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยเราก็จะใช้กวาดในพื้นไม้ พื้นปูนซีเมนต์ที่เป็นผิวเรียบนะคะ แล้วก็พื้นกระเบื้องนั่นเองนะคะ แล้วก็มีส่วนพื้นหยาบเราจะใช้เป็นไม้กวาดก้านมะพร้าวนั่นเองนะคะ ที่เป็นซี่จามนะคะ และต่อมาก็มีที่ตักผงนั่นเองสำหรับตักผงขยะนะคะ เมื่อเราตักผงเสร็จแล้ววัสดุอุปกรณ์สุดท้ายก็คือถังขยะนั่นเองนะคะ เมื่อเรากวาดแล้วโกยผงขยะเรียบร้อยแล้ว เราก็ทิ้งในถังขยะได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการกวาดขยะกันดีกว่า โดยเราจะมีพรีเซนเตอร์ใหม่ก็คือครูซีนั่นเอง ไปชมคลิปวิดีโอการกวาดขยะได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ดูคลิปที่คุณครูซีนสอนการกวาดขยะแล้วใช่ไหมคะ คุณครูปอแปะจะไม่มีการบ้านนะคะสำหรับคาบนี้แต่นักเรียนอย่าลืมไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ กวาดขยะนะคะ จะช่วยเป็นการลดภาระของผู้ปกครองด้วยเห็นไหมล่ะคะว่าการช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยช่วยลดภาระของผู้ปกครองได้เลยนะคะแล้วอย่าลืมกวาดขยะให้ถูกวิธีทิ้งให้เรียบร้อยเป็นที่เก็บขยะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าสำหรับคาบนี้คุณครูปอแปะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ